ว่า เขา ข่มเราเขาไม่ไว้หน้าเราเขาทำไม่ดีกับเรา นั่นคือเขากำลังทำอกุศล อกุศลนั้น เขาทำกับเรา เขาย่อมได้รับวิบาก เพราะการกระทำของเขาทำแล้วคือทำเหตุแล้ว ส่วนเราเนี่ย น่าจะกำลังรับวิบากอยู่ให้นึกอย่างนี้นะ เรากำลังถูกเขาข่มถูกเขากระทำ ดูหมิ่นเหยียดหยามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ อันนี้ถือว่าเป็นวิบากของเรา เราน่าจะทำวิบากอะไรสักอย่างทำให้ต้องเอ้ยทำกรรมอะไรสักอย่างที่ต้องได้รับวิบากแบบนี้ รับวิบากแล้ว ถ้าเราเกิดกิเลสแล้วก็โต้ตอบเข้าไป อันนี้เรากำลัง ทำกรรมใหม่ มันจะเป็นวงจรทุกข์นะ วงจรทุกข์ก็คือ ทำกรรม มีกิเลสก่อนนะมีกิเลสแล้วทำกรรม แล้วก็รับวิบากพอรับวิบากแล้วก็เลยมีกิเลสก็เลยทำกรรมใหม่แล้วก็รับวิบาก <laughs> พอรับวิบากแล้วก็เกิดกิเลสก็ทำกรรมใหม่แล้วก็รับวิบาก นึกนึกออกไหมฮะอันนี้เรียกว่า วงจร วงจรไตรวัฏก็คือตัวสามสามตัวเนี่ยเป็นวงจร หมุนวน ของสามเรื่องสามเหตุการณ์นี้เรียกว่าไตรวัฏ วนไปวนมา ไม่รู้จบก็เรียกว่าสังสารวัฏ ถ้าเราจะภาวนาเพื่อให้พ้นจากตรงนี้นะ ก็คือ รู้ทันตอนที่มีกิเลส ไม่ไปทำกรรมที่เป็นอกุศลแบบนั้นอีก โกรธรู้ทัน จะไปทำร้ายเขารู้ทันประมาณนี้นะ จิตใจของเรา ปรุงอะไรที่มันเป็นอกุศลให้รู้ทัน ไม่ไปทำ ส่วนเขาทำอะไร ที่ไม่ดีกับเรา ป้องกันตัวได้ก็ป้องกันได้ <laughs> เขาทำ ผิด ความผิดนั้น ถ้ามันกระทบต่อการทำงานกระทบกับส่วนรวมกระทบกับองค์กร ก็ควรจะไป บอกหัวหน้า และยิ่งถ้ามันอยู่ในความรับผิดชอบของเราเนี่ย ต้อง ต้องแก้ แก้เองไม่ได้ก็บอกหัวหน้าบอกว่า มันมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ก่อนก่อนจะไปบอกอะไรกับใครเนี่ยใจก็ต้องเป็นเป็นกลาง ทำด้วยหน้าที่และใจเป็นกลางอย่างน้อยๆก็ให้มี มีใจที่ไม่โกรธ ถ้ามีกรุณาด้วยยิ่งดี คือกรุณาก็คือเห็นเขาตกต่ำแล้วตอนนี้ จิตใจเขาตกต่ำแล้ว เขาถูกกิเลสครอบงำถูกโทสะครอบงำหรือถูกความหลงครอบงำ และไม่รู้ตัว สร้างเหตุแห่งทุกข์ให้ตัวเองอยู่ร่ำไป ทำตัวเอง ทำกับตัวเองเหมือนเป็นศัตรู นึกออกไหมฮะ คือคนที่ทำอกุศลอยู่เนี่ย ทำกับตนเองเหมือนเป็นศัตรูเพราะที่ทำอยู่นั้นเป็นการสร้างเหตุให้ตนเองนั้นได้รับวิบาก ที่เป็นทุกข์ในอนาคต เขาน่ะกำลังทำอยู่ แต่ถ้าเราไม่รู้ตัวเราโกรธเขาแล้วก็ไปทำเขาต่อเนี่ยเราเองก็ทำตัวเองเหมือนกับ เห็นตัวเองเป็นศัตรูเหมือนกันนะ คือไม่ ไม่มุ่งดีไม่ปรารถนาดีไม่เมตตาตนเอง ปกติคนที่ปรารถนาดีมุ่งดีเมตตากับตนเองคือ มุ่งจะให้ตนเองนั้นมีความสุขใช่ไหม อยากให้มีความสุขก็ต้องหาเหตุให้เกิดความสุขทำกุศล แต่ใคร อยากมีความสุขแต่สร้างแต่อกุศล คนนั้นก็คือไม่ได้เมตตาตัวเอง ทำกับตนเองเหมือนเป็นศัตรู ลองดูอย่างนี้นะ เห็นเขาแล้ว สงสารกรุณา หรืออย่างน้อยๆก็อย่าไปโกรธเขา เขากำลังสร้างเหตุแห่งทุกข์ของเขาเอง นี่ถ้าเราจะ อยู่ตรงนั้นแล้วก็กระทบอยู่เรื่อยๆนะ ให้ดูอย่างนี้ว่า เราจะทำตาม ทำตาม ปฏิปทา ของพระพุทธเจ้าหรือของ พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ถูกดูดูถูกดูหมิ่นนะแต่พระองค์ ทนได้ ทนได้ ทนได้ไม่โต้ตอบคนดูถูกดูหมิ่นนั้นแพ้ภัยตัวเอง